ปนัดดาสตอรี่วันนี้นะคะจะพาไปดูความช่วยเหลือของ ซี พี เอฟ ในช่วงที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังจำกัดไม่ได้ คือยังทำไม่ได้ถึงจะดีขึ้น แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ ซี พี เอฟ เขาช่วยเหลืออย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยปนัดดาในปนัดดาสตอรี่กันค่ะ คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสรัฐบาลในการร่วมต่อสู้กับวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ค่ะ โดยได้ความร่วมมือจากเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ ค่ะ ในการส่งอาหารปลอดภัยให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ ส่งต่อให้กับครอบครัวหมอและก็พยาบาลค่ะ กับโครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจให้กับโรงพยาบาลและครอบครัวหมอและพยาบาลค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในวิกฤตการณ์ครั้งนี้ค่ะ จากที่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า ซี พี เอฟ ช่วยแบ่งเบาภารกิจกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข โดยการส่งมอบอาหารให้กับแพทย์และพยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ในโรงพยาบาลของรัฐที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ และยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดพร้อมเดินหน้าส่งต่อความห่วงใย ต่อไปถึงครอบครัวของหมอและพยาบาลค่ะนำโดยนายสุภกิจเจรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ นายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหาร ซี พี เอฟ นายอานัทเมฆไพบูลย์วัฒนา กรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วมบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน และคณะผู้บริหาร ร่วมแถลงข่าวเครือ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจให้โรงพยาบาล และครอบครัวหมอพยาบาล พร้อมด้วยนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวแสดงความขอบคุณกับภารกิจร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า การสนับสนุนอาหารไปยังครอบครัวของแพทย์และพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐที่ดูแลผู้ป่วยโควิด ภายใต้โครงการ ซี พี เอฟ ส่งอาหารจากใจให้โรงพยาบาล และครอบครัวหมอพยาบาล เพื่อให้คนในครอบครัวได้รับอาหารที่ดีมีคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อให้แพทย์และพยาบาลปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ โดยสามารถลงทะเบียนและติดตามเงื่อนไขได้ที่ ไลน์ ซี พี Fresh Mart หรือสายด่วนโทร หนึ่งเจ็ดแปดแปด ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ซี พี เอฟ ยังพร้อมเป็นตัวกลางนะคะ ให้กับผู้ที่มีความประสงค์ค่ะ ที่จะบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าสิ่งของที่จำเป็นให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศนะคะ โดยใช้เครือข่ายการกระจายสินค้าของ ซี พี เอฟ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถแจ้งความจำนงได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามมนัดดาสตอรี่ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel TNN Thailand อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้อุ๋ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ